หรือยัง พร้อมหรือยัง ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอเค อันนี้เป็นตัวแทนที่คัดมาสุดยอดแล้วของหมู่แต่ละหมู่นะ เป็นจังหวะจะโคนนะฮะ อ้าว เตรียม เตรียมท่า เตรียมท่า สาม สี่ ยิงยักเราก็ยิงมันละ ยิงมันเราก็ยิงยัก เรามายัก ยัก ยัก เรามายักให้มันฮาเฮ โปรดจงหมุนตัวไปให้รอบๆ ก่อน แล้วย้อนคืนมา แล้วยักเอาไปทางซ้าย แล้วย้ายมายักทางขวา เรามายักซ้ายขวา ยักซ้ายขวาให้มันฮาเฮ ลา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 ลาลาลา สวดๆ ให้ตัวแทนหน่อย เอาเชิญครับ ขอบคุณมาก